โอ้ยเต็ม เป็นบาท
ขีด ขีดเชษเพิ่มหนึ่ง
ใคร
กุ้งไง จะเขียนแยกก็ได้นะ จะได้รู้ว่าเราเล่นกันกี่เกม กุ้งสองเชษเชษแค่สองกุ้งแค่สอง
มึงไปเล่นตอนไหนสอง
นี่ไงกำลังจะไปเล่นไง
อ๋อ เออ เจอแชมป์
ไม่จับนะ
อืม
อ่ะพี่เต้ พี่เต้ค่ะ
เลิกแล้วเหรอ
สองสี่หกพี่เต้สี่เกม
ได้สี่เกม
ใช่
หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
นี่เขียนลงนี่ด้วย ไม่ใช่เตนะ เต้นะ
นี่
นี่เต้ พี่เต้สี่
สี่เกม
หนึ่งหกแปด
เกม
หนึ่งหก
ครับสี่
นี่ค่ะ
แปด
เกม
อืมจริงด้วยลืมพี่น้ำ ลืมเขียนชื่อพี่น้ำ พี่น้ำกับพี่เมย์ พี่น้ำกับพี่เมย์ไม่อยู่
มัน ลำบาก
อ๋อนี่
สี่ถึงหกเกม
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้มันฟิกหรือเปล่าอ่ะ พริกกับเกลือน่ะเกียร์นึกว่า นึกว่าแผลแกฮะ
ก๊อฟกับสุครับ อย่างละสี่เกมไอเกมสุดท้ายไม่ได้ตีแล้วแต่เอาชิปให้ไปแล้วนะ
ไป ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ต้องไปเอาของสนามบิน
ต้องไปเอาของ อ่ะเขาจับไว้แล้วหรือเปล่า
อะไรเหรอคะ
ยังไม่ได้จัดเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก๊อฟ
นี่ชิป
ให้ลง
ใครเอาชิปไป
นี่ชิปพี่ก๊อฟและชิปหนู
แล้วก็บอกว่าเอาชิปไปแล้ว
ใช่ เมื่อกี้เอาไปแล้ว น้องทิกเกอร์เอาไปแล้ว
ใครเอามาพี่ไม่ได้เอามา
อ๋อพี่เกอร์หยิบไปเหรอ
ฮะ
จะไม่ไม่เมื่อกี้ตอนแรกจะลงแต่ไม่ได้ลง
ใครเอาไปอ่ะ
ใครไม่รู้ลงเพิ่มใครไม่รู้ลงแทนไป
ไม่มีไม่ไม่มีชิปนะ
ตอนแรกยังไม่ได้ให้ผมนะ
อ๋อยังไม่ได้ให้เหรอ
ไม่ได้ให้
อ๋อแสดงมันยังอยู่นี่งั้นแสดงว่าสี่เกมทั้งคู่
เพราะว่ามันต้องมีลง มีคู่สี่คนแล้ว
ขอกินได้ไหมคะ
ได้สิจ้า
เชื่อเลย
สามร้อยสามสิบหกบาท
เออหกพันกับ
หก หก
หกกับหกใช่ไหมลูก
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด
คนละสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดเท่ากับเท่าไหร่ลูก
นี่จ้า
หก ถูกต้องครับ
สามสองแปด
ครับผม สามสามหก
สาม สามสามหกครับ
สามสามหก
หนึ่งหกแปดแปดแปดหกลบหนึ่งปึ๊บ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 นั่นแหละครับ
อ่าเขียน เขียนเขียน
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดี
โชคดีจ้า
พี่เจ้สวัสดีครับเจอกันนะวันเสาร์
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยที่ไหนวะอ๋อ
ไม่รู้
พี่ก๊อฟกับพี่สุกใช่ไหม
ก็ได้
พี่ก๊อฟกับพี่สุกพี่ก๊อฟกับพี่สุก เนี่ยก๊อฟกับพี่สุก สี่ สี่หนึ่งหก
<laughs>
ลอรี่ครับ
ซีโร่ฮะ
อันนี้ของใครอะปะสามสี่ห้าหก
นั่นน่ะดิ
นี่ ทำไมสี่เกมกันหมดทุกคนเลยอะ
เป็นเวลาเป็นเวลาเป็นเวลานี้ก็ประมาณสี่เกมโอ้
นี่น่าจะเป็นของพี่ พี่เต้ พี่เต้เอฟ
คุพะกะสุ คุพะกะสุ
ก่อนว่างแล้ว เอาใครปะ สามร้อยบาทค่ะ
จ่ายล่วงหน้าเหรอ
สี่หกเจ็ด เจ็ด หนึ่งสี่หกค่ะ
หนึ่งสี่หก
ไม่เอา
กี่เกมพี่
สาม
นี่เท่ากันเลยครับ
อุ้ย เลิกพร้อมกันซะด้วย
เกมของเรานั่นเท่ากับสองเกมไปแล้ว
พี่โพสพี่โพส
อ่ะพี่เตอร์
พี่หยอดใส่ผมก็ชนะแล้ว
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
พี่หยอดใส่ผมรัวๆก็ชนะอย่างง่ายดาย
พี่พล
อ๋อต้องไปข้ามด้วย ไปละอาทิตย์หน้ามาใหม่นะ
ขอบคุณครับ
อาทิตย์หน้าเล่นด้วยกันนะ
มีคน มีคนชื่อพลไหมคะ
ไม่ดู ชื่อพี่เหรอมั้ง
มันมันมันลอลิง มันไม่น่าไม่ใช่จอจานแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันมันเริ่มไม่ใช่จอจานแล้ว
เขียนใหม่ไหมล่ะ
เนี่ย
พี่มาก่อนพี่มาวิน
มาวินไม่ได้เขียน
แต่พี่มาทีหลังพี่บอย
แล้ววินเหรอ วินเลิกไปแล้ว
เขียนใหม่ก็ได้มั้ง
โอเค
คนเสื้อฟ้าเหรอ
แต่พี่ว่าอันนั้นแหละชื่อพี่ <laughs> คนนั่นแหละ ขอบคุณครับ
อืมไม่ไม่ใช่พลหรอกครับผมว่า
เหรอ
ไม่ไม่ใช่พลหรอกที่มันมันหัวมันต่ำกว่าไอ้
อะไร
จังหวยด้านหลังอะ
แต่ชื่อตามนี้ก็คือ อันพี่บอยถูกไหม
ใคร บอย
พี่บอยไม่ได้มาพร้อม
ง่ายๆ ถึงมาก่อนไม่ใช่ว่าจะเขียนก่อนพี่นาวินยังไม่ได้เขียนเลย
เหรอ
มาเพิ่งมาเขียนเมื่อกี้
อ๋อไม่ได้เขียนตามเวลาคนมาถูกไหม
ใช่เขียนมั่วๆใครใครใครมาบอกเขียนไป
ใช่ไหม เขียนไหม
ป้าสองชิปอันนี้คืออะไรป้า
ฮะสาม
สองชิป
สามคลิป
สอง ให้มาสอง
อันนี้ใครบ้าง
ไม่รู้ป้าอยู่ป้าก็เอามาให้มา
เกียงไม่ให้ชิปไหมเกียง พี่อาร์ตนี่ให้ชิปยัง
อ้าวแล้วก็ยังไม่รู้เลยเล่นกับใครปั๊มเอามาชิปวางอย่างเดียว ไม่ได้บอกอะไรก็เลย
เกอร์ใช่ไหม เกอร์รับใครต้องรู้นี่รับกับพี่คนนี้เปล่า อ้าว
ไม่รู้
พี่คนนี้ พี่คนนี้เขายืนยันว่าให้เกอร์
ก็ ก็ก็ทำงานอยู่แล้วอยู่ๆอันนี้ก็มาวาง
นี่ไง
ไม่รู้ไงว่าใครให้ไม่มีใครบอก
ไปกัน
โอเค ใครบ้างปะ
มีป้ามีเกียง
เช่ เกียง แล้วใครอีกปะ
อาร์ต
อาร์ต
แล้วก็พี่โอ
พี่โอ ป้าจัดให้หน่อยสักสองเกมปะ
ไม่ดีเนี่ยหนึ่ง ก็จะต้องต้องไปตามรายชื่อมานะหนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งสองสาม ต้องรอออกมาอีกคนหนึ่งก่อน
โอเคโอเค
คุณน้าลงมา มา เอาลูกใหม่ให้ป้าหน่อยลูกใหม่
พี่เก้งรอผมหน่อยนะพี่
เอ้ยได้ไปเจได้ไป เปลี่ยนชื่อ
โอ้โหโคตรโกรธเลยเรื่องนี้
ฮะ เหรอ เติมน้ำแข็งแล้วก็ เปิดเบิกโค้กให้มี
อุ้ย
เจ็บหลังว่ะ